เฮ็ดหยังเนาะครับนี่
ตำบักกอครับคือบ่มีแฟต
อ
เปิดแฟตไหมื
ม
อืมยังสิได้ไหมล่ะตำบักหุ่งครับ จุจุรวด
โอ้ที่เปิดร้านอยู่ไสก็ครับนี่
แถวพัทยาครับ
โอ้พัทยาอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับในเด้อนี่
หาเมีย ตำบักหุ่งน้องไอล่ะ
ตำบักหุ่งน้องไอล่าคุ้มป่าไผ่เพิ่นว่า
ตำบักหุ่งกิจจาคุณป้าไฟ
อืม บักพริกโลหนึ่ง
บักพริกโลนึง
อ่า ขั้นตอน น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าคุ้มป่าไผ่
อืม
อืม
ปลาคุณป้าไฟ จัดไป <laughs> ป้าไฟอย่างเดียว
มะเขือเทศเพิ่นก็ว่าเพิ่นปลูกเองได้นี่
ถูกเอง
ปลูกเองคือปลอดสารครับ
ปลอดสาร
เอ้า ถาเบิ่งนะครับเด้อออกมาหน้าตาแบบไหนเด้อ
เดี๋ยวเด้อว่าท่านเซ่นี่อยู่
ใส่มะกอก อันนี้แม่นหยังครับนี่
ปู
ปูนาโอ้เบิ่งแน่
จุโจะ
โจะโจะอ้าว
เอาลืมเอานี่ว่ะ วิดีโอดิ คอยคอยคอยเลี้ยวเขาบ่ได้นะ เขาบ่ได้เฮ็ดเงิน ตังค์ได้แต่บ่ ใส่หยังเนี่ยผงชูรสเดี๋ยวบ่ ผงนัวครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพอบ่
อันนี้อันนี้ผงนัวด้วยครับนี่สองช้อนครับ
บ้าโอ้ย
ผงนัวสองช้อนรับรองแซ่บแน่นอน
บักนาว นัว
เอา
อืม อืม
โอ้ยบักนาว
บักนาว บักนาว
บ่บ่แม่นบักนาวธรรมดาเลยครับนี่ บักนาว อู้จิสิว่าเถอะเว้ย เอา เอาล่ะมันสิกินบ่ได้
น้ำปลาเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมา กวกดูสิ มันแย่งนี่ปังแย่งไก่แท้ คอยบี้บักกวกนะคอยบี้บักกวก
ขาดสลดบ่
จางจางขาดส่ง มันก็จะไปเสียง มึงรอเล่นบ่ได้ที่เขาสิด่าพ่อเลย ทำพวกเก่า บ่จะไปเปิดเด้อเขาสิว่า
อีกประมาณสองเดือนครับพอกันแน่นอนเลยพัทยาเพิ่นว่า เอา
แล้วว่าเปรี้ยวหวานบ่โอ้เราเปรี้ยวบ่เอาอ่ะ
เปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเผ็ด แต่บักนาวหน่วยเสน่ห์ไปแล้วครับครึ่งหน่วย <laughs> แล้วมีหน่วยน้อยอีกสองหน่วย กินได้กินบ่ได้ฮู้กันละมื้อนี้
พยายามมาผม ใช้ลาย อุ๊ย ได้ครับ ได้บัดนี้ ไอเสื้อมาได้
แซ่บแน่นอน
เทียบแน่นอน
อื้อ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเอา
จุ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 
เบิ่งแตาทาสาวสากกับกระแซบแล้วครับ
โอ้ยจะกินได้บ่เนาะ
อย่าตกเด้อมึงอย่าตกเด้อ
เฮ็ดสมตำบักหุ่ง
ซิมเองซิมเอง
น้ำจิ้มเนี่ย
มีสู้รถหลายบ่
จะเบิ่งใส่บักนาว
โอ้ยบักหน้าแม่นยังมันหน่วยใหญ่
เปรี้ยว เผ็ด ขาดยัง เย้ ก็ว่าขันปรุงกวนไปก็นี่คือสิบ่แซ่บ เป็นไงเอาเป็นไงกว่าแล้วว่าซั่น
เอา เอามาเบิ่งสีสันได้บัดเนี่ยที่เทลงจานได้บัดเนี่ย เอาใส่ถาดเลย สาดออกเลย สาดถาดออกเลย
เยอะไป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 เลย
นี่เขาเอิ้นตำถาดได้เนี่ย
ตำศาสตร์
ตำสาด
ตำศาสตร์เจ้าเห็น
เออ
จุจุพี่น้องโอ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะพี่น้อง
โอ้เบิ่งพุ่นน่ะ